เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ประสบการณ์สยองขวัญเรื่องที่รออยู่นะฮะผมตีเป็นเรื่องที่ เรื่องที่สองของการ fighting นะนะครับนะฮะเรื่องที่รออยู่คนนี้ครับสายของคุณชันนะฮะคุณชันน้องชันของผมเนี่ยแหละครับน้องชันสระแก้วนะฮะจะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องราวเหตุการณ์ย้อนกลับไปนานมากครับที่บ้านของเพื่อนในจังหวัดสงขลานะครับเรื่องนี้ผ่านมาได้สิบสามปีแล้วนะครับกับเรื่องชื่อสั้นๆเลยครับว่า ห้ามเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงครับเรามาติดตามฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับน้องชัน
สวัสดีครับพี่เก่ง
ได้ยินเสียงพี่เก่งชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
อ่าโอเคชันเป็นไงบ้างสบายดีนะ
สบายดีครับผม
นะครับนะฮะสบายดีมาถามนิดนึงก่อนเลยนะฮะก่อน
เปียกทั้งวันเลย
กรุงเทพเนี่ยไม่ตกเลยอ่ะนะเรียกได้ว่าแบบอืมอยากจะให้มีสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ยดับร้อนสักหน่อยนะครับกลับกลายว่าเงียบกิ๊บไม่มีเลยอ่ะนะฮะ
มีตกทุกวันตกว่าตกไม่แรงไม่ตกปล่อยๆตกแบบ เดี๋ยวมันก็ตกเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตกมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งวัน
อืมนะฮะโอเคได้ชันนะครับเรามาว่าถึงเรื่องเล่าเลยดีกว่านะเพื่อไม่การเสียเวลาหลายคนรอคอยอยากฟังเรื่องชันเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องสั้นๆเลยครับห้ามย้อนกลับไปสิบสามปีเลยครับชันเหตุการณ์เรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ
คือผมต้องบอกก่อนว่า คือสองสามวันก่อนครับคือเพื่อนผมที่อยู่สงขลาเขามาหาที่ร้าน
อืม ครับ
เพราะว่าผมโทรไปบอกเขาเรื่องว่าจะทำกิจการคือเปิดเดือนหน้าแล้ว
อืม
เขาบอกจะให้เขามาช่วยหน่อยเพราะว่าเขาอะทำอาหารเก่งจะให้เขามาช่วย
ครับ
แล้วก็เหมือนเราก็นั่งคุยกันเรื่องร้านเรื่องอะไรเสร็จ
อืม
เขาก็บอกว่าเฮ้ย มึงจำเรื่องตอนที่เราอยู่ตอนมต้นกันได้ไหมที่ว่าไปเที่ยวอยู่บ้านกูอะเขาก็พูดแบบนี้
อืมอืมอืม
ก็บอกว่าอ๋อไอ้ ป่าหลังบ้านน่ะเหรอ
ครับ
ก็เลย บอกว่าจำได้ก็คือวันนั้นนะพี่มีผม มีเจ้าอาม
เออ
แล้วก็เจ้าโบ๊ท
ครับ
คือช่วงนั้นน่ะผมสามคนน่ะ ก็เหมือนว่าก็ไปเล่นกันอยู่ที่บ้านของเจ้าอามที่อยู่สงขลาแหละครับ
อืม
แต่ก็เหมือนว่าในช่วงที่เล่นกันวันแรกๆอ่ะ ก็มันเหมือนว่ายังไม่มีอะไรพี่
อืมอืม
แต่เหมือนเจ้าโบ๊ทอ่ะ
ครับ
เพื่อนผมอีกคนหนึ่งเขาบอกเขาบอกผมกับ บอกกับเจ้าอามว่า
อ่า
เฮ้ยไอ้ป่าที่เลยป่าหลังบ้านมึงไปเนี่ยมันเป็นป่าของใครวะ
ครับ อืม
ทำไมมันสวยทำไมมันดูแบบมันน่าเข้าไปเล่นจัง
เหรอไอ้คำว่าสวย
แล้วเหมือนพ่อ คือสวยมันเหมือนป่าเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอะพี่
อ๋อเหรออืม
มันเหมือนป่ามันเหมือนคือมันจะมีน้ำตกข้างในอีกอะ
อ๋ออ๋อ
คือแต่ตอนนั้นอะผมยังไม่ได้ถามเรื่อง detail ของของที่เจ้าโบ๊ทมันเห็น
อืม
แล้วก็เหมือนว่าลุงของเจ้าอามอะครับ
ครับ
บอกว่าอย่าเข้าไปเลยนะตรงนั้นน่ะ
อืมอืม
ขอเลยอย่าเข้าไปจะเล่นจะเล่นอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนเลย
ครับ
ห้ามเลยอย่าอย่าเข้าไป
อ อ้อ
ผมเลยบอกได้ยินแล้วใช่ไหมโบ๊ทลุงพูดแล้ว
อืม อืม ๆ
ก็มันสวยกูอยากไปอ่ะ
อืม
ก็คือตอนนั้นผมก็ลืมเรื่องที่ว่าลุงเขาก็พูดผมก็นั่งเล่นเกมกับเจ้าอาม
ครับ
คือตอนนั้นประมาณเที่ยงเที่ยงผมกำลังเล่นเกมกันอยู่
อืม อืม
คือตอนนั้นแม่เจ้าโบ๊ทก็อยู่ด้วยแม่เจ้าโบ๊ทเดินมาถามผมว่าชันอามเห็นโบ๊ทไหมลูก
ครับ
เมื่อกี้มันก็นั่งอยู่โซฟาแม่
อ้อ
ก็เนี่ยไม่มีมันแล้วเนี่ยแม่ให้มันไปซื้อของไง
ครับ
ผมก็เลยมองหน้ากับไอ้อาม
อืม
กูว่ามันไปแล้วแหละ
อืม
กูว่ามันเข้าไปแน่
อืม
ผมจะบอกว่าไอ้โบ๊ทเนี่ยมันเป็นคนที่หำหามคือใครบอกแบบไม่ฟังคือจะไปไหนคือต้องได้ไปคนเดียวมันก็ไป
อ๋อ เออ ๆ
ผมก็เลยเอาไงดีวะจะบอกแม่มันดีไหมคือตอนนั้นนะผมยังไม่ชัวร์ว่ามันไปหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะอยู่แถวนี้
อืม
ผมก็เลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวอีกสักพักก่อนค่อยค่อยไปดู
อ๋อ ครับ
ก็เลยไปบอกลุง
อืม
ไปบอกลุงที่เขามาบอกพวกผมอ่ะ
อืม ๆ
บอกลุงไอ้โบ๊ทมันหายไป
ครับ
ผมสงสัยว่ามันอาจจะไปไอ้ตรงนั้นอ่ะที่ลุงบอกห้ามไปอ่ะ
อา
ลุงบอกมึงไม่ต้องสงสัยหรอกกูว่ามันไปแล้วแหละ
อะฮะ
จักรยานไม่อยู่น่ะมึงเห็นไหม
เออ
ตอนนั้นเคยผมกับเจ้าอามเนี่ยก็เลยนั่งรถมอไซค์ลุงเข้าไปตรงป่ามันนะ
อือฮึ
คือไปกันสามคนก็มีลุงมีผมมีเจ้าอามที่จะเข้าไปตามเจ้าโบ๊ท
ครับ
ยังไปไม่ถึงไอ้ป่าตรงที่ว่าเจ้าโบ๊ทเจอเลยพี่
อา
ผมเห็นเจ้าโบ๊ทอะพี่มันนั่งคุกเข่าเหรอ
อืม
นั่งคุกเข่าพนมมืออยู่ตรงทางเข้าป่าฝั่งนั้น
เหรอ ไอ้ตอนนั่งคุกเข่าอยู่เนี่ยครับ อากัปกิริยานอกจากเห็นคุกเข่าแล้ว มีอาการหวาดกลัวตื่นตระหนกอะไรเปล่า?
ตอนนั้นนะผมยังไม่เห็นอาการมันแต่ผมเห็นสิ่งรอบข้างมันที่ชัดมากเลยพี่
อืม ยังไงครับ รอบข้างเป็นยังไง?
รอบข้างไอ้ตรงที่อยู่ใกล้ๆรอบบริเวณเจ้าโบ๊ทอะพี่
อ้อ
มันจะมีขวดเหล้าขาว
อ้อ
มีพวกเครื่องเส้นสดๆอะวางอยู่แล้วไอ้เจ้าโบ๊ทอะ
ครับ
มันพนมมันคุกเข่าพนมมือแล้วมันอยู่ตรงนั้นอะ
อืม อืม
คือจังหวะนั้นผมก็โดดจากลงมอไซค์แล้วลุงก็จอดรถ
ครับ
แล้วผมก็เลยจะวิ่งไปคือนะครับว่าผมห่วงมันผมเลยจะวิ่งเข้าไป
เออ
ลุงบอกหยุดไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
พวกมึงอยู่นี่
ครับ
เดี๋ยวกูเดินมาเอง
เออ
แล้วไอ้อาร์มก็พูดตกเหมือนว่าไอ้อาร์มมันก็เรียกไอ้โบ๊ทหันกลับมานี่เร็ว
ครับๆ อืม
ลุกขึ้น
อืม
ไอ้อาร์มลั่นเสียงออกไป
ครับ
ลุงบอกมึงจะเรียกทำไมเดี๋ยวมันก็หลุดเข้าไปหรอก
อืม
สักพักไอ้โบ๊ทสลบพุบไปกับพื้นเลยพี่หงายท้องอ่ะ
อะฮะ
แล้วก็คือตอนนั้นบอกเฮ้ยไปวิ่งดึงมันออกมา
ครับ
ก็คือ แล้วพอไปถึงตัวมันพี่แล้วก็ดึงมันออกมา
อืม
ในมือมันนะพี่ ถือหูหมูอะหูหมูไหว้เจ้าอะ
อ่าอ่า
แล้วมันที่แล้วปากมันก็เหมือนว่ามันยังคาอยู่อะเหมือนมันกินอะ
อืม อืมเหมือนกินหูหมูที่ตัวเองเอาไปไหว้แล้วนะ
ก็เลยลาก ใช่ ใช่เหมือนกินหูหมูเลยดึงมันออกมาแล้วก็มันมาเอามันมานั่งอยู่ตรงใต้ร่มไม้ตรงนั้นอะ
ครับครับ อืม
แล้วลุงเขาก็เรียกมัน
อ๋อ
ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ท เป็นไรลูกตื่นตื่น
อ๋ออ๋อ
อันนั้นก็สะดุ้งขึ้นมาแล้วก็พูดประมาณว่า
ครับ
โอ้ยอิ่มแล้วว่ะ มึงกินอะไรเนี่ยแล้วลุงเขาก็กระชากคอมันแรงแบบแรงอะพี่เหมือนเขาโมโหอะ
อ๋อ อ๋อ
มึงไปกินอะไรมา
ครับ
มึงเป็นใครเนี่ยเอ้าไอ้โบ๊ทพูดอย่างนี้เลยนะพูดใส่หน้าลุงเลย
เหรอ
มึงเป็นใครเนี่ย
โอ้
ไอ้โบ๊ทนี่กูลุงเอ็มไง
โอ้
เอ็มไหน เอ็มไหน
เฮ้ย
ก็เนี่ยเพื่อนมึง ใครเพื่อนกูไม่มีเพื่อนกูอยู่ตรงนี้กูไม่มีเพื่อน
โอ้ โอ้ เฮ้ย
ก็คือตอนนั้นอะผมกับไอเอ็มอะ คือล็อกแล้ว
อืม ครับ
ยังไงมันหนีแน่
อืม
ผมล็อกผมล็อกมันไว้
ครับ
แล้วเหมือนว่าคือมันเป็นคนตัวเล็กๆนะพี่
อืมอืม
ตัวเล็กๆผมผอมแต่ไม่รู้ว่ามันเอาแรงมาจากไหนมันสะบัดผมสองคนอะจุกอะ
เหรอ
แล้วมันก็วิ่งไปนั่งกินเครื่องเส้นต่ออะ
เฮ้ยแล้วไอ้ตอนที่พูดอะ
แล้วมันก็นั่งกินกิน
ตอนที่พูดมาเนี่ยเสียงมันเปลี่ยนไปไหมชัน
เสียงมันใหญ่พี่มันเป็นคนเสียงเล็กเป็นคนเสียงแหบ
อ๋อเหรอ กลับกลายเป็นว่าเสียงมันใหญ่ขึ้นอ๋อเหรอ
ใช่เสียงมันใหญ่เลยอ่ะ ใช่เสียงมันแบบ เหมือนเป็นคนที่แบบคนเล่นแบบ กล้ามคนเสียงใหญ่ๆน่ากลัวน่ากลัว
อืม อืม
แล้วลุงเขาก็เหมือนว่าไปเอาเปิดเบาะมอไซค์แก
ครับ
เหมือนเอาเหมือนเป็นท่อนเหมือนคุยเหมือนอะไรเงี้ยพี่
เออ
แล้วเขาก็เอาเหมือนพวกลูกดอกอะไรใส่แล้วก็เป่าใส่มันอ่ะ
เออ ครับ
แล้วมันก็ สะดุ้ง
อืม
แล้วมันก็หันมา
อืม
มึงทำอะไรกู มึงบ้าหรือเปล่า
เออเออ
ด่าลุงอีกลุงก็บอกเอาไอ้นี่
ครับ
เป็นเด็กเป็นเล็กมาด่าผู้ใหญ่
โอ
แล้วเสียงจากที่ว่าคนคือตอนนั้นผมรู้แล้วว่าไม่ใช่โบ๊ท
้ ครับ
เสียงตอบกลับมา
อืม
กูแก่กับพ่อแก่อันนี้ขอโทษนะกูแก่กับพ่อมึงอีกเขาพูดอย่างเงี้ย
โอ้ยเออ
เท่านั้นแหละพี่
เออ
ลุงแกบอก ผมขอโทษครับปู่ผมขอโทษครับคือตอนนั้นบอกพวกมึงกราบเลยกราบกราบกราบดิ
อืม อืม
ตอนนั้นบอกคือตอนนั้นคือผมสองคนงงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เออเหมือนปู่รู้อยู่คนเดียวอืม
ก็เลยต้องกราบ ก็เลยก้มกราบทั้งสามคน
ครับ
แล้วดูอยู่ดีๆอ่ะ
อืม
แล้วคืนเขาก็หันมาเต็มตัวแหละ
อ่าฮะ
แล้วก็พูดว่า
ครับ
ไอเด็กคนเนี้ยเขาเขาเหมือนว่าเขาพูดเหมือนถึงเจ้าโบ๊ทนะครับ
อืม ครับ
ไอเด็กคนเนี้ยมันจะมาขโมยของในป่ากู กูเลยจะสั่งสอนมัน
อ๋อ
มันมีคนเอาเครื่องเซ่นมาไหว้กูแล้วมันเนี่ยมาแย่งของกินกู
ครับ
กูก็จะเล่นมัน
อืมๆ ครับ
แล้วพอสิ้นสุดเสียงตรงนั้น
อืม
มีผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมาตอนไหนก็ไม่รู้เขาเดินลงมาจากรถ
ครับ ครับ
แล้วเขาเหมือนว่าเดินมาเรียกลุงครับ
อา
พี่อีกแล้วเหรอ
ๆ โอ๊ะ เดี๋ยว
แล้วลุงเขาก็ใช่เขาพูดอย่างไงพี่เก่งเขาบอกพี่อีกแล้วเหรอแล้วลุงเขาก็หันหน้ามา
เออ อืม อืม
เอออีกแล้วดิคนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ย
ครับ
แป๊บนะเออแล้วพี่ผู้หญิงคนนั้นนะเขาบอกแป๊บนะ
อืม
แล้วเหมือนว่าเขาก็ไปหยิบธูปหยิบเทียนหยิบอะไรออกมา
อือฮึ
แล้วก็เหมือนว่าทำเหมือนเป็นของขอขมาเหมือนเขาเตรียมเหมือนเขาเตรียมมาพร้อมอ่ะ
ครับ
แล้วก็ยื่นให้พวกผมยื่นให้ลุง
อืม ๆ
แล้วก็เหมือนว่าเอาไปเอาเอาไปให้คนที่อยู่ข้างหน้าคือเจ้าโบ๊ทอ่ะแต่ในร่างอ่ะไม่ใช่
ครับ อา
ก็เหมือนว่าเอาไปให้แล้วก็บอกขอโทษครับเจ้าป่าเจ้าเขาปู่ย่าตายายเขาพูดอย่างนี้
ครับ อ้อ
ก็พอพวกเราพูดอย่างนั้นเสร็จเสียงลิงอะพี่มาจากไหนไม่รู้
อืม
ซึ่งบริเวณนั้นผมไม่เห็นสัตว์สักตัวแม้กระทั่งมดหรือนกอะไรผมไม่เห็นเลย
ครับ ๆ
เสียงลิงมาเลยครับเจ๊ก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 เหมือนไล่เสียงมาจากทางทิศเหนือหรือทิศอะไรสักอย่างมันไล่มาตามลมแล้วลมก็แรงมากนะ
อืม อืม
พอสิ้นเสียงลิงปุ๊บ
ครับ
ไอ้โบสลบ
เฮ้ย
แล้วก็สลบไปเลย
เออ
แล้วดีก็ดิ้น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 
ครับ
แล้วมันก็ลืมตา
เออ
แล้วก็พูด
พูด
ช่วยกูด้วย
อืม
กูจุก
อืม จุก คือจุกเพราะอะไรอะ?
กู จุก คือสภาพที่มันบอกว่ามันจุกอะพี่
อา
ลุงรีบดึงถอดเอถอดเสื้อมันออก
ครับ ๆ
พี่เก่งเหมือนรอยที่ว่านักมวยเขาต่อยกันอะรอยช้ำรอยจ้ำๆเต็มหน้าอกเลย
จ
เหมือนมันโดนต่อยอะ
จริงเหรอ? เออ
ใช่พี่รอยช้ำช้ำเลยเขียวม่วงหมดเลย
เออ
แบบตามเนี่ยตรงเอ่อไหปลาร้าตรงั
คร บ ๆ
คอตรงอะไรอ่ะเหมือนโดนเตะโดนก้านคอเหมือนเป็นรอยช้ำหมดเลยพี่
เออ
คือตอนนั้นมันขยับตัวไม่ได้เลย
ครับ
คือมันนอนอยู่อย่างนั้นจนลุงเขาเลยโทรหาเอ่อทางแม่ของเจ้าโบ๊ทว่าเออเจอไอ้โบ๊ทแล้วนะรีบส่งรถนู่นนี่นั่นมาช่วยด่วนเลย
อืม อืม ครับ
แต่พอเคลียร์ตรงนั้นเสร็จแต่พี่เก่งจำผู้หญิงคนนั้นได้ไหมพี่ที่เขามาช่วย
อืม อืม ๆ
เขาไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่แล้วเอาไปไหนอ่ะ
มีแต่รถ มีแต่รถพี่ คนไม่อยู่
เออ
แล้วผมก็เลยถามลุง ผู้หญิงคนนั้นไปไหน
ครับ
ที่เขามาช่วยเรา
ครับ
มึงเห็นด้วยเหรอ อ๋อเห็นสิลุงเขายังเอาพานมาให้ผมเลย
มึงอ๋อ โอ้
มึงบ้าหรือเปล่าเขาให้กูคนเดียวมึงเห็นได้ยังไง
เดี๋ยวนะ
ผมกับไอ้อามองเลย
โอ้ไอ้คำว่าเขาให้มึงคนเดียวขยายความให้พี่หน่อยสิชานมันยังไงอ่ะ
เขาบอกคือลุงเขาบอกว่าคือเมื่อกี้ผมพูดผิดผมบอกว่าเขาอะให้กูคนเดียวเหมือนว่าเขาให้พานนั้นอะ กับลุงคนเดียวแต่ของพวกผมอะไม่มีแต่ตอนนั้นอะผมรับด้วย
เออแต่ แต่ฉัน ใช่ก็คือฉันก็รับด้วยไง แล้วทำไมแล้วยังเฮ้ยฉันก็ได้ลุงก็ได้
ใช่
แล้วทำไมเขาถึงมาบอกว่าให้แค่ลุงคนเดียวแล้ว
ใช่
ลุง ถามว่าเห็นด้วยเออยังไงยังไง
ลุงถามว่ามึงเห็นด้วยเหรอ
เออ
บอกก็เห็นดิลุงเขาก็ยื่นพานให้ผม
ครับ
แล้วแกเลยถามไหนพานมึงขอดูหน่อย
อืม
ผมหันไปพี่ไม่มีแล้วของผมกับของอาไม่มีแล้วมีแต่ของลุงอันเดียวที่ตั้งอยู่
อ้าว เหรอแล้วพานที่เขายื่นให้เป็นไงพานเหมือนกับ ที่พานไหว้ครู
เหมือนกระทงอ่ะเหมือนเหมือนกระทงเลยพี่เหมือนกระทงเหมือนกระทง แบบขอขมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 
เหมือนขันห้า
ครับครับ
แต่ของผมกับไออาร์ไม่มี
อ้าว
ดันมีของลุงคนเดียว
เออ
ลุงก็แปลกใจว่าทำไมผมกับไอเอ็มไอเห็นไอผมกับไอเนี่ยก็เห็น
ครับ
ผมไออาร์ไม่เห็นก็งง
อืมอืม
แล้วแกบอกว่าเขาไม่ใช่คน
เออ
เขาเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ป่าฝั่งบ้านเรา ซึ่งว่าป่ามันเป็นเขตติดต่อกันระหว่างฝั่งนี้จะเป็นผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคุณปู่ของป่าแล้วนะครับ
โอ้ อืม
ก็เหมือนว่าถ้าเขตถ้าคนในเขตฝั่งคุณลุงเนี่ยเข้าไปในป่านั้นก็จะมีคุณปู่ คอยดุคอยอะไรเพราะว่าเขาไม่ชอบให้ใครไปบุกรุกเพราะว่ามันเป็นที่ของเขา
อ๋อ เออก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนกับอันนี้เป็นเป็นฝั่งผู้ชายพอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่ง
ใช่
ผู้หญิงเหมือนนางไม้กับลูกเทวดาอารมณ์ประมาณนี้
ใช่ ใช่
อ๋อ
ซึ่งว่าเคลียร์แต่ตรงนั้นเสร็จแล้วก็มากลับมากลับมาต่อเรื่องผู้หญิงคนนั้น
ครับ
ลุงเขาก็งงว่าทำไมผมกับสองคนเห็น
อืม
แล้วผมเลยบอกลุง ผมไม่รู้
อ๋อฮะ
คือตอนนั้นผมตอบแค่ว่าผมไม่รู้แต่ผมมาทำตามที่ลุงบอกตลอด
ครับ อืม
แล้วพอ ลุงบอกเออช่างก่อนตอนเนี้ยเคลียร์โบ๊ท
ครับ
แล้วพอเอาโบ๊ทกลับบ้านที
อืม
ตอนนั้นก็เหมือนว่ารักษาตัว คือลุงก็เลยถามว่ามึงไปทำอะไรมึงไปเจออะไรมาโบ๊ท
โอ้ โบ๊ทว่ายังไง
โบ๊ทมันก็นอนโบ๊ทมันนอนตอบโบ๊ทมันก็นอนแล้วมันก็ตอบว่า
ครับ
ก็มี ผู้ชายสองคนนะครับ
อืม
มาชวนโบ๊ท ไปเที่ยว เขาบอกว่าเป็นเพื่อนอาร์ม
อ๋อ ครับ
แล้วก็เหมือนว่า โบ๊ทก็เลยหลงเชื่อก็เลยว่าไปด้วยกัน
อืมอืม
ก็คือช่วงโบ๊ทบอกว่าช่วงที่โบ๊ทเข้าไปครับ
ครับ
คือสองคนนั้นก็เหมือนว่า ก็ยังอยู่ก็เหมือนว่าเดินเล่นไปด้วยกัน
อืม อืม
แต่พอไปถึงไอ้จุดจุดเครื่องเส้นน่ะพี่ที่ผมไปเจอโบ๊ทอ่ะ
ครับครับ
สองคนนั้นหายไปแล้ว
เออ
โบ๊ทบอกว่าเด็กสองคนนั้นหายไปเลยแล้วคือตอนนั้นนะโบ๊ทอะเดินตามหา
อืม
เดินตามหาเดินหายังไงก็หาไม่เจอ
เออโอ้โอ้โอ้แต่
จนโบ๊ทมันเหนื่อยอะพี่
ครับ
พอมันเหนื่อย มันก็หิวแล้วพอถ้ามันจะกลับเข้าไปบ้านอ่ะก็ไกล มันเห็นเครื่องเส้นนะพี่แล้วมันก็กินอ่ะ
อ๋อคือณตอนนั้นที่เห็นก็คือยังเป็นโบ๊ทอยู่ไม่ได้เป็นคนอื่นถูกไหม
ใช่ใช่ยังเป็นโบ๊ทอยู่ครับ
เออแต่พอกินไปเสร็จปุ๊บ กลับกลายเป็นว่า
โบ๊ทจำอะไรไม่ได้โบ๊ทจำอะไรไม่ได้เลย
จำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกับว่ามีวิญญาณของใครก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะเข้าสิง
ใช่ ใช่
โอ้อันนี้แปลกอันนี้แปลก
ผมก็เลยคิดว่าก็ตอนที่เนี่ยก็นั่งที่ว่านั่งอยู่ในร้านก็นั่งคุยอะไอ้นั่งคุยกับไอ้เจ้าอาร์มเนี่ยมันก็นั่งคุยกัน
เออ อืม อืม ครับ
มันก็บอกว่าไงก็แปลก เพราะเราก็ไม่เคยเจอกันแบบนี้
อืม ใช่ใช่ เออถือว่าเป็นเรื่องแปลก นะครับนะซึ่งเอาจริงๆนะมันมันก็เป็นป่าแค่หลังบ้านน่ะพี่มัน
ใช่
โอ้โหมันจะแบบ สาหัสสากันหนักหนาขนาดนี้เลยเหรอชัน
แต่แต่บทเฉลยอะพี่แต่บทเฉลยที่ว่าผมคุยกับลุงอะนะ
อืม ครับ
แกบอกว่า ป่าตรงนั้นนะส่วนมากคนที่จะเข้าไปอะ ต้องรู้ว่าข้อห้ามคืออะไร
ข้อห้ามที่
ต้องรู้
อืม
คือเขาบอกว่าป่าตรงนั้นนะ เมื่อสมัยก่อนมันเป็นจุดท่องเที่ยวของ ทางเอ่ออีกศาสนาหนึ่งอะครับ
ครับอืม
เป็นจุดที่เขาเอาไว้ทำพวกพิธีกรรมอะครับ
อืม
ซึ่งว่าในตอนนั้นนะมันช่วงที่ทำพิธีเอ่อช่วงทำป่าฝั่งนั้นเป็นช่วงที่เอาไว้ทำพิธีกรรม
ครับ
แล้วก็เหมือนว่ามีฝั่งของ คนไทยเราเหมือนว่าเข้าไปทำลายพิธีกรรมอะไรสักอย่าง
จริงเหรอ
แล้วมันเหมือนว่าทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจากที่มัน เป็นเคยที่สงบเอาไว้ทำนู่นทำนี่กลับกลายเป็นที่ต้อง
เออ
มีคนเสียชีวิต
อ๋อเหรออื
ใช่
ม
ในช่วงนั้นนะพี่
เหรอครับนะฮะ
ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องเกี่ยวกับโบ๊ทนะช่วงนั้นนะมี
ครับ
ลูกหลานในคนในชาวบ้านเสียชีวิตเกือบสี่คน
อืม อืม โอ้โห
ภายในเดือนเดียว
เหรอ อืมอืมแปลก แปลกมากนะครับนะฮะเข้าใจอารมณ์เลยนะเพราะว่าที่สงขลาเนี่ยก็ผมก็ไปกันบ่อยมากอะเนาะก็เคยเข้าไปเจอ
ใช่
ก็จะมีชุมชนของอ่ะเขาพูดตรงชุมชนของมุสลิมเนี่ยเยอะนะครับนะ
ใช่ใช่
ผมเคยไปเจออยู่ที่หนึ่งนะฮะชันหูฟังเออเข้าไปในซอยนั้นนะ นะครับเป็นชุมชนมุสลิมหมดเลยแต่เข้าไปลึกๆท้ายซอยนู่นนะครับนะฮะ นะมีชุมชนชาวพุทธอยู่นะครับก็ใช้คำว่าก็มีไม่เยอะนะครับแล้วก็มีวัดร้างอะอยู่หลายที่มาก นะแต่
อ่าพี่กิ่งใกล้เคียงใกล้เคียง
อ๋อ
เอาสถานที่อะใกล้เคียงจริง
อืมนะฮะอยู่บนเขาเงี้ยอะนะครับ
ๆอ่า
แล้วแบบโอ้โห อย่างนึกอารมณ์ในใจว่าเอ้ยถ้าเราเป็นมาบวชเป็นพระอยู่ที่เนี่ย นะฮะเอาพูดตรงๆนะ บิณฑบาตเนี่ยไม่ได้น่าไม่น่าได้ของของใส่บาตรแน่ๆนะฮะ
ใช่ชัวร์
โอ้ก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงถึงวัดอยู่ดีๆกลายเป็นวัดร้าง นะครับพอได้เห็นโอ้ แล้วว่าฟังเรื่องของชันที่เล่าเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน นะครับว่าอาจจะมีจังหวะช่วงเวลาหนึ่งตอนนั้นก็ก็ชุมชนก็อาศัยอยู่รวมกันนะเนาะแต่อาจจะมีช่วงจังหวะที่แบบว่าเฮ้ยมันอาจจะมี
ใช่ ใช่ครับ
การผิดไม่เข้าใจกันหรืออาจจะมีการกระทบกระทั่งอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะ
ใช่
ก็เลยอาจจะเข้าไปทำลายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้อ่ะก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคได้ครับชันนี่คือเรื่องราวประสบการณ์ประมาณหนึ่งนะฮะที่ไปเจอไปเจอมาสมัยตอนเด็กๆเลยนะสิบสามสิบสี่เลย
ครับ ใช่ครับ
อืม
ตั้งแต่วันนั้นนะคือทุกอย่างผมเปิดหมดเลยเห็นมาตั้งถึงวันเนี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อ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 นะฮะ แปลกดีกับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะแต่บอกว่าคือจากเหตุการณ์นะวันนั้นก็คือกลายเป็นว่ามันทำให้ชันเนี่ยนะครับ จะบอกว่าคือไงคือวันนั้นก็คือเหมือนกับเป็นการรับขันมาเหมือนกันอย่างนี้เหรอ
ผมก็แปลกใจคือผมก็ถามลุงเขานะว่าผมก็ไม่รู้ว่าที่เห็นมันเพราะอะไรหรือว่ามันเป็นแค่ช่วงหนึ่งที่เขาอยากพยายามดึงเราเข้าไปเห็นในเรื่องราวของเพื่อนเราด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ อืม อ่าอันนี้ก็ไม่มันนี้ก็ไม่แน่ใจ อืมก็แปลกก็แปลกเหมือนกัน
อืม
นะครับ
แปลกเพราะปกติอะปกติธรรมดาจะได้ยินแต่แบบเป็นเสียงหูซ้ายผมเนี่ยจะไปได้ยินเป็นเสียง
อ่า
แบบ พูดคุยในที่มืดๆแบบตัวที่ว่ามันไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยพี่กิ่ง
อืม นะฮะเอออันนี้แปลกได้ฉันนี่คือเรื่องราวประมาณนึงแล้วพี่ถามนิดนึงก่อนวางนะ
ครับ ครับ
หมาเห่าอะไรกันอ่ะ
ผมก็ไม่รู้
โอ้นะยังดีแค่เห่านะถ้าหอนนี่นะ นะครับพี่ลุกหนีเลยนะ
โอ้ยเมื่อวานอะหอนพี่
จริงเหรอ
เมื่อวานเนี้ยหอนหนักเรื่องของอะไรอะที่เกี่ยวกับป่าแล้วจังหวะที่ผม ว่าป่านั้นนะป่าที่การเมื่อวานนะที่ผมที่ผมเคยเล่ากับพี่ป๋องอะ
อืม
ป่าเดียวกันแล้วอยู่ดีพอผมบอก อ๋อป่านี้หมาหอนเลยพี่
เหรอ
หอนเลย
เออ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 แปลกแปลกได้ได้นะไม่มีอะไรผิดปกตินะมันไม่ได้เห็นอะไรนะ
ครับ ไม่เห็นนะไม่เห็นครับ
อ๋อโอเคได้ชันนะนี่คือเรื่องราวประมาณนึงนะ
ครับ ครับ
ได้รอลุ้นนะรอลุ้นนะอ่ะก่อนวางสายนะครับ
ครับผม
มีอะไรจะอ้อนขอคะแนนนะให้กับคนฟังที่ฟังอยู่นะตอนนี้ไหม
ก็ ถ้าชอบชอบความตื่นเต้นในเรื่องที่ผมเล่าก็โหวตให้หน่อยนะครับ
อืม อ่า
ก็ขอให้ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับผม
ครับนะฮะ ได้เลยได้เลยอ่ะใครชอบเรื่องของชันรอโหวตกันได้ทางชุมชนของ YouTube The Shock ของเรานะครับนายชันขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นะ
ครับพี่เก่ง
ได้เลยครับขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ